เอายัง
เริ่ม
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสุวิชาชัยหรือตัวแทนว่า หรือตัวแทนของรายการ เที่ยวรอบโลกครับวันนี้ผม ได้มาอยู่ที่ชายหาดแหลมสิงห์และมีลูกเรือ คนหนึ่งที่เขาทำงานมาถึง8 ปี ครับเขาใฝ่ฝันว่าเขาอยากจะเป็นพ่อเรือครับแต่เขาไม่มีโอกาสนะครับ แล้วเขานะครับ ก็อยู่ข้างๆผมนะครับ สวัสดีครับ เอา คุณทำอะไรคุณ
ชื่ออะไรครับชื่อ
ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อธนากรอภัยสิทธิ์ครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่อเล่นเหรอครับ
สายครับ
คุณได้ปลาอะไรมากที่สุดตอนที่คุณไปจับนะครับ
ปลาจักรพรรดิขั้นสุดเทพครับ
วันนี้ผมมาจับปลา
วันนี้ผมมาจับปลาที่ชายหาดแหลมสิงห์ครับช่วงนี้มีปลาปริญญาเข้านะครับตัวตกประมาณ3 ล้าน ครั้งแรกผมจนมากผมจนไม่มีอะไรจะกินพอดีว่าผมไปเจอเรือลำหนึ่งผมได้ขโมยออกไปกลางทะเลแล้วผมมาไปจับปลาฉลามได้ตัว แล้วผมก็มาจอดเรือคืนที่เขาไว้ผมก็ปลาฉลามไปขายผมได้ประมาณอยู่3 ล้านผมไปต่อเรือเอง แล้วตอนนี้ผมก็เริ่มมีตังค์เก็บเรื่อยๆเข้ามาถึงก็ได้2-3 หมื่น ต่อเดือน วันนี้แม่ผมก็เสียพ่อผมก็เสีย ผมไม่มีเหลือใครอีกแล้ว
โอ้ย น่าสงสาร
ผมมาขอร้องรายการนี้ให้เดือผมทีผมไม่มีตังค์จะกินแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้ผมชื่อสุวิชาชัย ชื่อเล่นว่าเนครับ วันนี้ผมเป็นตัวแทนของรายการ